สวัสดีครับ ผมนายชาคิดเรืองนนท์ครับ นักศึกษาระดับปวส2ครับ เทคนิคโลหะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิษณุพันเดชครับ ระดับปวช3ครับ ช่างเชื่อมโลหะครับ
วันนี้เราสองคนจะมานำเสนอ สิ่งประดิษฐ์ครับ หม้อต้มสมุนไพรพลังงานไฟฟ้าครับ แรงบันดาลใจที่เราคิดค้นเครื่องตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาดครับ เราได้หันไปพึ่งสมุนไพรพื้นบ้านครับ ในขั้นตอนการทำสมุนไพรแบบเก่าพื้นบ้านครับ เราเล็งเห็นในขั้นตอนการทำครับ ที่มันยุ่งยากใช้เวลานานครับ เราเลยคิดค้นเครื่องตัวนี้มาขึ้นมาครับ ข้อดีของเครื่องเรานะครับ
สามารถแยกน้ำ
1สามารถแยกน้ำกับเนื้อได้ครับ ข้อ2เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ 3ไร้สารเจือปนในขณะทำการต้มครับ 4เราสามารถ แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นได้ครับ ส่วนชิ้นส่วน ภายในถังก็มีตะแกรงความละเอียดสูงครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัววัด อุณหภูมิจะแสดงผลอยู่ข้างหน้าถังครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เทอร์โมสตัทครับ ตัว วัดอุณหภูมิเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวทำความร้อนครับ หรือฮีเตอร์ ตัวนี้ครับฮีเตอร์ตัวทำความร้อน ส่วนตรงนี้จะเป็นกล่องควบคุมครับ เราสามารถตั้งควบคุมอุณหภูมิได้ครับ ส่วนตรงนี้เป็น วาล์วปล่อยน้ำวาล์วปล่อยน้ำต้มครับ โหลด
สามารถติดต่อได้
สามารถเปิดปิดได้ครับ
เราจะมาสาธิตการใช้งานหม้อต้มสมุนไพรพลังงานไฟฟ้า ขั้นตอนที่ 1 วางตะกร้าชั้นในลงในหม้อต้ม โดยให้ตำแหน่งอยู่กึ่งกลางของหม้อต้ม ขั้นตอนที่ 2 ใส่สมุนไพรที่เตรียมไว้ จะมีใบมะกรูด ใบเตย ตะไคร้ ก็ลูกมะกรูด ขั้นตอนที่ 3 เติมน้ำลงในหม้อต้มในปริมาณที่ กำหนด ควรอยู่ระหว่าง 25 ถึง 55 ลิตร ถ้าน้ำน้อยกว่า 25 ลิตร น้ำจะ ไม่ท่วมก้าน วัดอุณหภูมิ ซึ่งจะทำให้ค่าอุณหภูมิแสดงคลาดเคลื่อนจากค่าจริงและ น้ำมากกว่า 55 ลิตร ระดับน้ำจะสูงกว่าปากตะกร้า จะทำให้สมุนไพรไหลออก มานอกตะกร้าได้ ใส่น้ำให้ท่วมก้านวัดอุณหภูมิ ซึ่งจะทำให้ค่าอุณหภูมิ คลาดเคลื่อนจากค่าจริงและน้ำมากกว่า 55 ลิตร ระดับน้ำจะสูงกว่าปกติ จะทำให้สมุนไพรไหลออกมาจากตะกร้าได้ ต้องใส่ให้เต็ม ต่อวิธีที่ 4 ปิดฝาหม้อ ต่อมาก็ทำการเสียบปลั๊กไฟ หลังจากที่เสียบปลั๊กแล้ว เราจะมาดู กันที่ชุดควบคุมอุณหภูมินะครับ จะมีไฟ2สี สถานะการทำงาน โดยสีเขียวทำงานที่แสดงเมื่อ มีไฟเข้าและพร้อมทำงาน จากนั้นนะครับ เมื่อมีไฟสีเขียวขึ้นแล้ว เราจะปรับอุณหภูมิ และเมื่อเราปรับอุณหภูมิจะมีไฟสีแดงเกิดขึ้นตลอด จนกว่าหม้อจะมีอุณหภูมิสูง จนถึงที่ตั้งไว้ ถ้าถึงอุณหภูมิสูงที่เราตั้งไว้นั้นจะมีไฟสีแดงดับลง ตัวนี้จะเป็นเกจที่เราใช้วัดอุณหภูมิที่อยู่ในหม้อนะครับ ตัวนี้ใช้ดูความร้อนขณะที่ หม้อต้มสมุนไพรทำงาน ครับ จากที่เราได้ปรับอุณหภูมิแล้ว เราจะรอจนกว่าอุณหภูมิจะถึง จุดที่เรากำหนดไว้ หากเราจะทิ้ง ไว้ก็หรือลืมไปนั้น ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเทอร์โมสแตทของเราจะทำงานใหม่เมื่ออุณหภูมิ ทำให้อาหารหรือน้ำสมุนไพรของเราอุ่นอยู่ตลอด เสมอเสมอ ครับ ต้องรอ
หลังจากผ่านมา 35 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิถึง 90 องศาแล้วครับ เราก็จะรอให้ไปถึง 100 องศา แล้วเครื่องก็จะหยุดการทำงานไปเองครับ
อืม เรามาเปิดดูหม้อกันนะคะ
นี่เราก็จะเปิดดูภายในหม้อกันนะครับ
อืม
ตอนนี้อุณหภูมิ 98 แล้วครับ เดี๋ยวพออุณหภูมิถึง 100 องศา เครื่องก็จะหยุดการทำงานไปเองครับ ตอนนี้ไฟสีแดงโชว์ครับ การทำงาน ตอนนี้อุณหภูมิก็ได้ถึง 100 องศาแล้วครับ ตามที่เราตั้งไว้ครับ หลังที่เครื่องหยุดการทำงาน ก็เป็นเวลา 1 ชั่วโมงพอดีครับ นี้เราจะมาดูผลงาน หลังจากผ่านการต้มมาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงครับ เราจะได้น้ำสมุนไพรที่ไม่มีกาก ได้น้ำสมุนไพรล้วนๆครับ
ไปดื่มได้เลย
หลังจากเรายกตะแกรงออกแล้วครับ เราก็สามารถเปิดได้เลยครับ สะดวกมากครับ สะดวกต่อการใช้งานครับ